Oral cavity ช่องปาก ลิ้น หนึ่ง มีการย่อยเชิงกล คือ ฟันช่วยบดให้อาหารมีขนาดเล็ก สอง มีการย่อยเชิงเคมี ต่อมน้ำลายจะสร้างน้ำย่อยชื่ออะไมเลสหรือไทยาลิน จะย่อยแป้ง คือมอลโทส น้ำตาลโมเลกุลคู่ Esophagus หลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นทางผ่านของอาหารจากช่องปากสู่กระเพาะอาหาร Stomach กระเพาะอาหาร หนึ่ง มีการย่อยเชิงกล คือ การบีบรัดของกระเพาะอาหาร สอง มีการย่อยเชิงเคมี คือ จะมีการย่อยโปรตีน สาม กระเพาะอาหารจะมีการสร้างกรด ซึ่งทำหน้าที่ หนึ่ง เปลี่ยนน้ำย่อยเปปซิโนเจนให้เป็นเปปซิน สอง กำจัดเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับอาหาร Liver ตับ ตับผลิตน้ำดีไปเก็บที่ถุงน้ำดี และเมื่อใช้ก็ส่งไปที่ลำไส้เล็ก Gallbladder ถุงน้ำดี น้ำดีช่วยในการแตกตัวของไขมัน Pancreas ตับอ่อน ตับอ่อนจะผลิตน้ำย่อยสำหรับย่อยโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรต โดยจะส่งไปที่ลำไส้เล็กตอนต้น หรือดูโอดีนัม Small intestine ลำไส้เล็ก หนึ่ง แบ่งเป็นสามส่วน ลำไส้เล็กตอนต้นคือดูโอดีนัม ตอนกลางคือเจจูนัม และตอนปลายคืออีเลียม สอง สร้างน้ำย่อยและได้รับน้ำย่อยจากตับอ่อน และน้ำดีจากถุงน้ำดีมาย่อยโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตที่ลำไส้เล็กตอนต้น สาม ดูดซึมสารอาหารที่ผ่านการย่อย โดยส่วนของลำไส้เล็ก วิลไล จะเชื่อมต่อกับหลอดเลือด สี่ เป็นอวัยวะที่มีการย่อยเชิงเคมีและการดูดซึม Intestine ลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ไม่มีการย่อยแต่จะเป็นส่วนที่ดูดซึมน้ำ สอง แบคทีเรียที่อาศัยอยู่จะช่วยสร้างวิตามิน เช่น บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง ตัวที่สำคัญคือวิตามินเค และลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมวิตามินเหล่านี้ Appendix ไส้ติ่ง
เดินทางของอาหาร เคยสงสัยไหมว่า เมื่อกินอาหารเข้าไปแล้ว อาหารจะไปที่ไหนบ้าง แล้วกลายเป็นพลังงานให้เราใช้ได้อย่างไร มาเดินทางไปพร้อมกันเลย เมื่ออาหารเข้าสู่ปาก อาหารจะเจอกับลิ้น ฟัน น้ำลาย ฟันจะฉีกอาหารและบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง ส่วนลิ้นจะรับรสชาติอาหาร เกลี่ยอาหารให้ฟันบด และคลุกเคล้าอาหารร่วมกับน้ำลาย เพื่อให้สะดวกในการกลืน ในน้ำลายมีเอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยแป้งให้มีขนาดเล็กลงจนกลายเป็นน้ำตาล เมื่ออาหารผ่านการเคี้ยวละเอียดจนได้ที่แล้ว จะไหลลงสู่หลอดอาหาร หลอดอาหารจะมีการยืดหดตัวเพื่อบีบรัดอาหารให้เคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหารต่อไป ในกระเพาะอาหาร อาหารประเภทโปรตีนจะถูกย่อยให้มีขนาดเล็กลง โดยผลิตน้ำย่อยเปปซินออกมาใช้ในการย่อย กล้ามเนื้อมีการบีบและคลายตัว ทำให้อาหารคลุกเคล้ากับน้ำย่อยได้ทั่วถึง ปกติอาหารจะอยู่ในกระเพาะอาหารนานประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้เล็ก ซึ่งน้ำดีที่สร้างจากตับจะถูกส่งมายังลำไส้เล็ก เพื่อทอสารอาหารประเภทไขมันให้มีขนาดเล็กลง นอกจากนี้ยังมีน้ำย่อยหลายชนิดที่สร้างจากตับอ่อนมาช่วยย่อยสารอาหารในลำไส้เล็กจึงสามารถย่อยได้ทั้งแป้ง โปรตีน และไขมัน อาหารที่ย่อยแล้วจะถูกดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กที่มีลักษณะขรุขระและถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อให้ร่างกายสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานต่อไป กากอาหารและอาหารที่ย่อยไม่ได้ ก็จะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของทางเดินอาหาร ในลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยเกิดขึ้น แต่มีการดูดน้ำและเกลือแร่กลับคืนสู่ร่างกาย จนสุดท้ายจะเหลือแต่กากอาหารที่มีลักษณะแข็งและเหนียวที่ร่างกายย่อยไม่ได้ กากอาหารเหล่านี้จะถูกขับออกทางทวารหนักเป็นอุจจาระต่อไป เห็นไหมว่าอวัยวะต่างๆมีการทำงานที่ประสานสอดคล้องกันอย่างน่ามหัศจรรย์ทีเดียว ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลา รับประทานอาหารที่สะอาด ปราศจากเชื้อโรค มีกากใยและย่อยได้ง่าย เพื่อให้ระบบทางเดินอาหารจะได้แข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี